ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้ซึ้งถึงกิตติศัพท์ความมึนของเจ้าเหมียวกันดี มีน้อยคนมากๆที่จะมีแมวที่เชื่อฟัง แต่ถ้าใครมีแมวเหล่านั้นก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นแมวปลอม เช่นเจ้าเหมียวตัวนี้ที่มีชื่อว่าพุง แมวเกาหลีที่มีผู้ติดตามนับแสนคน เมื่อหลายๆคนได้เห็นเจ้าพุงเป็นครั้งแรก ก็จะตกหลุมรักเจ้าเหมียวตัวนี้โดยทันที เพราะมันเหมือนกับเด็กไม่มีผิด และเมื่อเจ้าของป้อนอาหารมันก็จะอ้าปากรออาหาร และมันก็ว่านอนสอนง่ายอีกด้วย ทว่าสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดนั้นกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด และเบื้องหลังของเจ้าเหมียวพุงกลับเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆ เพราะจริงๆ แล้วพุงมีอาการผิดปกติทางสมอง ตั้งแต่อายุได้ 2 ปี มันไม่สามารถขยับตัวได้ เจ้าของเคยพามันไปตรวจแล้ว แต่ก็ไม่สามารถระบุอาการได้แน่ชัด หมอบอกว่าหากตรวจเจ้าพุงโดยละเอียดมันอาจจะเสียชีวิตได้ แต่พุงเองก็ไม่ได้แสดงถึงความเจ็บปวดใดๆ เจ้าของเลยเลือกที่จะไม่ตรวจมัน และคอยดูแลมันเป็นอย่างดี ราวกับว่าเป็นลูกคนหนึ่งเลยทีเดียว แถมช่วยให้เจ้าพุงมีความสุขกับการกินอาหารอร่อยๆไปตลอดชีวิตอีกด้วย ตอนนี้เจ้าพุงก็มีอายุประมาณ 10 ปีแล้ว นัมฮีเจ้าของพุงบอกว่าเธออยากจะเก็บภาพของมันเอาไว้ เพราะไม่รู้ว่ามันจะมีอายุยืนยาวได้นานเท่าใด ปัจจุบันพุงกลายเป็นแมวที่มีคนสนใจมาก และผู้คนก็คอยให้กำลังใจเจ้าเหมียวพุงอยู่เสมอ